คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาค่ะเดินทางไปศึกษาดูงานและติดตามการพัฒนาและส่งเสริมลำไยณจังหวัดจันทบุรี คณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานณจังหวัดจันทบุรีค่ะนำโดยนายวิรัตธรรมบำรุงรองประธานคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์วุฒิสภาพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการและคณะอนุกรรมาธิการเดินทางไปศึกษาดูงานการส่งออกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรร่วมกับผู้ส่งออกลำไยและนายกสมาคมผู้ส่งออกลำไยภาคตะวันออกโดยมีนายสันติรังสิรุจิรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนายยิ่งยศพันเอี่ยมเกษตรและสหกรณ์จังหวัดจันทบุรีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ โดยได้ลงพื้นที่ศึกษาดูงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรลำไยรวมทั้งกระบวนการในการส่งออกลำไยร่วมกับผู้ส่งออกลำไยณบริษัทโซ่ซินหยวน Import Export Thailand จำกัดตำบลหนองตะคงอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีโดยมีมิสเตอร์หวงเก๋อหลิว ตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปและคุณเฉินติ้งซูตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทกล่าวต้อนรับและนำคณะกรรมาธิการเข้าเยี่ยมชมสินค้าของบริษัทพร้อมทั้งให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการดำเนินการส่งออกลำไยการคัดเกรดลำไยการรักษาคุณภาพสินค้ารวมทั้งปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ ทั้งนี้ปัญหาที่ผู้ประกอบการพบในปัจจุบันค่ะก็คือการถูกตีกลับสินค้าลำไยเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพและมาตรฐานอาทิเนื่องจากลักษณะลำไยไม่ได้ตามมาตรฐานพบก้านลำไยมีขนาดเกิน สิบห้า เซนติเมตรปัญหาการสั่งระงับโรงคัดบรรจุ ซึ่งส่งผลกระทบให้กับผู้ประกอบการมีความกังวลในการรับซื้อลำไยจากเกษตรกรอย่างไรก็ตามการดำเนินการส่งออกผลิตภัณฑ์ลำไยและการรับซื้อลำไยจากต่างประเทศอาทิประเทศจีนมีความเข้มงวดมากยิ่งขึ้นจึงต้องดำเนินการให้เป็นไปตามข้อกำหนดพิธีสารว่าด้วยข้อกำหนดด้านการกักโรคการตรวจสอบสำหรับสินค้าผลไม้เมืองร้อนที่ส่งออกจากประเทศไทยไปสาธารณรัฐประชาชนจีนจึงควรดำเนินการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งนี้โดยการสร้างการรับรู้และความตระหนักรู้ให้แก่เกษตรกรและกับผู้ประกอบการลงรอบด้านทั้งในประเด็นการตรวจสอบรับรองลำไยการตรวจสอบและออกใบรับรองสุขอนามัยพืชเพื่อรับรองสินค้าลำไยเพื่อการส่งออกเป็นต้น ในการลงพื้นที่ศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะทางคณะกรรมาธิการก็ได้รับทราบข้อมูลอย่างครอบคลุมและก็ครบถ้วนตลอดห่วงโซ่ตั้งแต่การผลิตการจำหน่ายและการส่งออกทั้งนี้คณะกรรมาธิการก็จะนำข้อเสนอต่างๆนี้นะคะไปประกอบการจัดทำรายงานผลการพิจารณาศึกษาร่างพระราชบัญญัติยุทธศาสตร์ลำไยต่อไปค่ะ